สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับเช้านี้ที่อ่างขางกันอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับอิคคิวซัง
สวัสดีครับ
วันนี้อิคคิวซังจะพาท่านผู้ชมมาอัปเดตน้อยอิคคิวซังเนาะ
พ่อครับ
ดอกไม้ในสถานีเกษตรหลวงอ่างขางกันว่า
พ่อครับ
ตอนนี้ยังสวยอยู่หรือไม่ครับผม
เดี๋ยวเราไปสวนเจ้านายรอบเลย
ส่วนเจ้านายวันนี้เราไม่ได้ไปครับเราจะไปข้างในนู่นเลยสวนเจ็ดสิบสองพรรษาเลยแต่ว่าจะเก็บบรรยากาศโดยรอบๆดอกซากุระญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้างตอนนี้เหลือให้ชมอยู่เป็นบางต้นนะต้องบอกว่าเป็นบางต้นน้อยคิวซังเนาะเหลือไม่เยอะแล้วนะมาบรรยากาศข้างในจะเป็นยังไงเราพาท่านผู้ชมไปดูหน่อยวันนี้แดดไม่ค่อยมีนะเพราะว่าพยากรณ์อากาศบอกว่าไงคิวซัง
พยากรณ์อากาศว่าฝนจะตก
ฝนจะตกน้อยคิวซังเนาะเลย
แดดไม่มีแต่ฟ้าใสอยู่
อืมท้องฟ้าเป็นสีฟ้าแต่ก้อนเมฆก็ เริ่มมาแล้วท่านผู้ชมนี่เมฆมาเยอะเลย
เริ่มมาแล้ว
อ่าต้องมาลุ้นกันว่าจะมีฝนหรือเปล่าแต่ที่แน่บอกว่าอาจจะมี มีหรือไม่เรามาลุ้นกันถ้ามีก็จะ
มีถึงวันไหนไม่รู้
สดชื่นอีกหน่อยหนึ่งเนาะไปไม่เป็นการเสียเวลาเราพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศข้างในกันครับไปครับ
ไปครับ
อ่ะนี่ท่านผู้ชมตอนนี้กลายเป็นอะไรหมดแล้วคิวซัง
เม็ดหมดแล้ว
ฮะ
เม็ดหมดแล้ว
นี่กลายเป็นเมล็ดหมดแล้วเนาะคิวซังเนาะ
ใหญ่ด้วยนะ
นี่กินได้นะเขาบอกคิวซัง ลูกลองชิมให้ท่านผู้ชมดูสิว่ามันกินได้ไหม
เปรี้ยวอ่ะ
เคยชิมใช่ไหม นี่ท่านผู้ชม
มันเปรี้ยว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันสุกแล้วเนี่ยท่านผู้ชมนกชอบมาก
เปรี้ยว
นะพอชิมหน่อยดิ
เปรี้ยว
โอ้โหท่านผู้ชมแต่มันเปรี้ยวมาก
ฝาด
เปรี้ยวขม หน่อยๆ
ฝาด
แล้วก็ไม่ฝาด แต่มันเปรี้ยวมากทำไมนกถึงชอบนะคิวซังเนาะนี่
อืมเอาไปปลูกได้
ใช่แต่ข้างในนี้เราไม่สามารถเข้ามาเก็บได้นะท่านผู้ชมเพราะว่ามันเป็นของสถานีเกษตรหลวงอ่างขางนะดังนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดังนั้น
ที่เราตี
เราจะไปเก็บต้นที่บ้านของเรา
ใช่
มันมีอยู่ต้นเดียวท่านผู้ชม
ต้นเดียวนั้น
ไม่รู้ว่าจะ ได้เยอะหรือเปล่านะแต่ปีนี้ลูกไม่ค่อยเยอะท่านผู้ชมอย่างที่เห็นขนาดต้นที่อยู่ข้างในเนี่ยดอกเยอะมากแต่ว่าเมล็ดไม่ค่อยมีน้อยคิวซังเนาะ
พ่อเนื้อมันฉ่ำมากเลย
ใช่เนื้อมันฉ่ำมากนี่นี่นี่
เนี่ยสีชมเนี่ยลูกดิ
ใช่ อันนี้ต้นนี้ซากุระญี่ปุ่นแท้ๆเลย
พ่อครับนี่
โอ
เม็ดมันนี่เม็ด
้ นี่เม็ดของมันนี่เด้
เอาไปปลูกได้นะ
ใช่ครับ
เนี่ยเหลือแต่ต้นนี้อันเนี้ย
พี่พี่เนี่ย ใช่นี่สายพันธุ์อะไรคิวซัง
สายพันธุ์ เหมือน
อะไรเอ่ยไต้หวันใช่ไหม
ไต้หวัน
นี่ฮะดอกเขาก็ยังมีให้เราได้ชมอยู่นะใครที่มาช่วงนี้ก็ยังได้ชมอยู่เนาะ
เนี่ยไต้หวัน ได้โชว์อยู่นิดนึง
เนาะ เนี่ยฮะ วันนี้วันที่เท่าไหร่คิวซัง
นี่วันที่ยี่สิบสาม
ถูกต้องยี่สิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบ
แปด
แปดนั่นเองน้อยคิวซังเนาะนี่ฮะกลายเป็นสีเขียวหมดแล้วท่านผู้ชมดู
เนี่ยเดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวเราไปชมดอกไม้กันดีกว่าเดี๋ยวเรากลับมาปิดคลิปตรงที่
พ่อครับ เนี่ย
ดอกฟอกรบของเราไปครับ
หน้าหน้าที่สวยงาม
ใช่น่าจะสวยงามแน่ๆเลยไปเราเดินทางเข้าไปข้างในกันดีกว่าไปกันครับ
ไปครับ
อ่ะโอเคท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงบริเวณสวนอะไรครับพี่คิวซัง
สวนเฉลิมพระเกียรติสี่สิบสองพรรษา
เจ็ดสิบสองพรรษานะ
ตอนนี้เราติไป
อ่ะเราพาท่านผู้ชมไปดูอุณหภูมิก่อนสิ
อันตอนนี้เราอยู่ที่นี่
เนาะว่ามัน กี่องศาครับผม
พ่อครับ เราที่เข้าไปตรงนี้คือสโมสร
ใช่อันนี้คือสโมสรอ่างขางนั่นเองเป็นที่ที่อ่าอะไรนะ
ดอก ฮะ
เป็นร้านอาหารนั่นเองเนาะ
เป็นร้านอาหารก่อนร้านน้ำ
ร้านคาเฟ่
ดอกสวยด้วยอันเนี้ย
นี่ Tea and Coffee วันนี้ดูอุณหภูมิ วันนี้อุณหภูมิบนดอยอ่างขางตอนเช้า นี่ฮะท่านผู้ชม
กี่องศา
สี่จุดแปด องศานะฮะ นี่ประมาณนี้เลย นี่วันนี้วันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์เนาะ ทั่วไป
ใช่ครับ
ต่ำสุดอยู่ที่ สี่ กว่าๆ แล้วก็ทั่วไปอยู่ที่ แปด องศานั่นเองนะ อากาศดีเย็นสบาย หนาวเลยแหละเนาะ อิคคิวซังเนาะ
หนาวอยู่ฮะ
ใช่ ไปเราเดินเข้าไปฝั่งนู้นแล้วก็เดินขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงเนาะ ไปกันครับ
ครับ ไปครับพ่อครับ
ครับผม
ที่มันพูดสามสีกับหอมมือหน้าพูดสามสีออกแล้ว
บานเต็มต้นเลยอะ กลิ่นลอยมาถึงนี่เนาะ อิคคิวซังเนาะ
พูดว่าหอมเหมือนลี่เนี่ยมันหอมเหมือนยาสีฟันเลย
<laughs> หอมเหมือนยาสีฟัน ยาสีฟันนี่คิวซังนี่กลิ่นเหมือนหอมมะลิ นี่ท่านผู้ชม อันนี้ดอกอะไรคิวซังครับ
นะ
นี่ดอกอะไรครับ ดอกหน้าแมวหรือว่าดอกแพนซี่
หน้าเมีย นี่ดอกฟักกบ
นั่นเอง ใช่ ดอกฟอกโกรฟ
จะมีน้ำหวานอยู่ข้างใน
ใช่ครับผม ท่านผู้ชมมาเที่ยวช่วงนี้ดอกไม้ของเรากำลังจะบานสวยสะพรั่งเนาะ เพราะว่าตอนนี้ลงดอกไม้ชุดใหม่แล้วนี่เห็นไหมนี่ ใครมาเที่ยวดอยอ่างขาง ดอกไม้สวยตลอดทั้งปี
พ่อครับอันนี้คือดอกพิทูเนีย
ใช่ครับ ดอกพิทูเนีย นี่มีสีม่วง สีชมพู สีขาวอมเหลือง
นี่อยู่ตรงนี้ด้วย
ใช่ครับ เนี่ยสีชมพู เนี่ยตอนนี้เรากำลังจะลงต้นไม้ใหม่กัน
พ่อครับอันนี้คือลิ้นมังกร
สวยๆเลย ใช่ พาที่ซังเดินไปฝั่งนี้ครับ เนี่ยต้นไม้กำลังลงปลูกกันนะฮะ เพื่อให้มันสวยตลอดทั้งปีนั่นเอง
อันนี้อันนี้อันนี้คือกุหลาบอะ
ดอกอาซาลี ไอคาเมเลียไงคิวซัง
คาเมเลีย
ใช่ ตระกูลเดียวกันกับพวก อ่า ดอกสีแดง
อันนี้อันนี้สวยดีอ่ะอันนี้
อ่า อันต้นเนี่ยพ่อจำชื่อไม่ได้แล้วคิวซัง เมื่อก่อนอะปลูกเยอะมาก เนี่ยบนดอยเราเนี่ย นี่มันกำลังสวยเลยครับผม
พ่อครับ มีสองต้นผู้สามสีอ่ะ
อ๋อ ใช่ มีสองต้นใช่ไหม ไป เราไปดูกันว่ามันหอมขนาดไหน นี่ฮะ บรรยากาศล่าสุดนะ พาชมแบบสวยๆเลยนะครับ ถึงแม้ว่าดอกซากุระจะไม่บานแล้ว
พ่อครับ
ไม่สวยแล้ว
ไอ ไอที่ต้นสีแดงๆนี่คือแปรงล้างขวด
อา ใช่ครับ แปรงล้างขวดถูกต้อง โอ้ ป้ายหายไปไหนคิวซัง
นะ
เนี่ย รูป
อ้าว
ในหลวงของเราหายไปไหนเนี่ย
ตรงนั้นก็ป้ายหายค่ะ
อ๋อน่าจะเอาไปตกแต่งเพิ่มแน่ๆเลยคิวซัง
น่าจะใช่ฮะ
อ๋อ เนาะ นี่
โอ้โหหอมมาก
หอมจริงๆท่านผู้ชมเนี่ยครับ พุทธสามสี เมื่อก่อนเราก็หาหากันเนาะคิวซังว่ามันอยู่
นี่ ฮะ
มันคือดอกอะไรเนาะ ทำไมหอมหอมเนาะ เนี่ย
เนี่ยตรงนี้เลย
ใช่ครับ มันคือต้นนี้นั่นเอง กอใหญ่มาก
อันนี้ทำไมทำไมเขาเรียกว่าพวกสามสีเพราะว่ามันดีมันดูใกล้ๆเนี่ย
เนาะ ดูใกล้ๆมันมีสีอะไรบ้าง
นั่นนะนั่นน่ะมัน มันจะมีสีขาวอ่อนๆนะสีม่วง
มีสีขาว สีม่วง แล้วก็สีม่วงเข้มเนาะ
สีม่วงอ่อนๆตรงนั้นนะฮะ
อา ใช่ มันก็เลยได้กลายเป็นชื่อว่าพุทธสามสีนั่นเองเนาะ
พุทธสามสี
อิคคิวซังเนาะ
อันนี้ลูกไม่เคยเห็นเลย
หอมมาก หอมละมุนมาก
นี่คือต้นอะไรคะ
นะฮะ อ๋อ ต้นนั้นใช่ไหม อ่าเขาเรียกว่าต้น
เนี่ย
อ่า ซันเวียหรือเปล่า
ลี่หมื่น
ลิ้นมังกรไม่ใช่ไม่ใช่ป้ายลิ้นมังกรต้นที่ลูกชี้ให้ท่านผู้ชมดู มันมันชื่อซันเวียลูก
ซันเวีย
ใช่ นะ
หน้าหอมเหมือนลี่ตรงนั้นน่ะ
อ่าใช่นั่นหอมมะลิอยู่โน่นถูกต้องครับ อันนี้ที่หอกม่วงม่วงม่วงเนี่ยเมล็ดพ่อมีอยู่นะ แต่พ่อไม่ได้หว่าน มันกำลังบานเลย มันคือดอก อ่า อะไรที่ซังรู้จักไหม
ไม่รู้จัก
อ๋อ มันคือดอกพิมูล่า
พี่มูล่า
ใช่ครับกำลังบานเลย
ทำไมสวยจังอะ
โอ้ข้างในนั้นโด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 อันนั้น ดอกอะไรที่ซังจำได้ไหม
ตรงนั้นเหรอ
ใช่พาท่านผู้ชมไปดูเดิน พาท่านผู้ชมเข้าไปดู มันคือดอกอะไรเอ่ย
อันนี้คือต้นแมกโนเลีย
แม็กอะไรนะ
แมกโนเลีย
ถูกต้อง มันคือดอก ดาเลียท่านผู้ชม
ดาเลียหอม
ใช่ มันคือดอกอ่า
หอม นี่ไง
ลักเล่นั่นเองเฮ้ยดอกสวยอะเนาะคิวซังเนาะ
สวยเหมือนโคมเลยอะ
ใช่ เนี่ยดอกดาเลียแปลงนี้สวยมาก
พ่อครับ
ครับผม
นี่มาทางนี้
มีอะไรครับ
นี่
ไหน
ใหญ่มาก
โอ้โห ช่อใหญ่มากเลยท่านผู้ชมเนี่ยมาถ่ายรูปใกล้ๆเขาได้เลย นี่นี่นี่ดู ดอกของเขา
พ่อครับอันนี้คือดอกผีเสื้อฮะ
นี่ ใช่ ดอกผีเสื้อหรือว่าดอกหน้าแมวนั่นเองเนี่ยกำลัง บานสวยแล้วเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
นี่ใครอยากมาชมสวยๆแบบนี้ สามารถมาชมได้ที่สวนเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษาของเรานั่นเอง
มีทุกอย่างครับ
ใช่ครับ ข้างบน กลับแฟนซีก็ยังสวยอยู่เนาะ
พ่อครับเดี๋ยวเราไปรีวิวกัน
อ่ะเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดู ที่คิวซังบอกลองพาท่านผู้ชมขึ้นไปดู
อันนี้คืออะไรครับ
บิโกเนียครับ
บิโกเนีย
ใช่
ตรงที่บ้านเรานี่ก็ปลูก
เออนั่นพ่อจำชื่อไม่ได้แล้วตอนนี้กำลังดอกเลย นี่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  มุมนี้ก็สวยน้องคิวซังเนาะ
ครับ
นี่กระหล่ำแฟนซีของเราก็ยังสวยอยู่นะ
นี่นี่นี่แมกโนเลีย
ใช่แมกโนเลียท่านผู้ชม นี่นี่นี่ดอกแมกโนเลียหน้าตาจะประมาณนี้
ช่อไม่ช่อใหญ่
ใช่ อันนี้ก็จะเป็น ดอก
กระหล่ำแฟนซี
กระหล่ำแฟนซีนั่นเอง ใช่ครับ นี่สวยงามตามท้องเรื่องน้องคิวซังเนาะ
พ่อครับ
ครับ
ต้นแบบตรงนั้นคืออะไรคะ
เนี่ยฮะ
นู่นขาวๆฮะ
ที่มีดอกบนต้นนั่นเหรอ ต้นพาวโลเนียครับ
พาโลเนีย
โอ้ท่านผู้ชมโดนขึ้นไปเป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ลำต้นของเจ้าต้นพาวโลเนียเนี่ยเขาเอามาทำกีตาร์ได้ด้วยคิวซัง เพราะว่าเป็นไม้ขนาดใหญ่เนื้ออ่อนเอามาแปรรูป เป็นอ่า อะไรนะ เอามาทำเป็นตีขึ้นรูปเป็นอ่าลำโพงได้นะเอ้ยไม่ใช่ลำโพงว่ะเอามาทำเป็นนั่นน่ะคิวซัง
พ่อครับ
กีตาร์กีตาร์โอ้แดดมาแล้วแดดมาแล้วท่านผู้ชม ไปเราเดินชมบรรยากาศด้านล่างกันต่ออีกนิดนึงไปครับ
ไปครับ
ไปท่านผู้ชมตามมิคิวซัง ชมบรรยากาศ
ไปกันต่อครับ
ไปกันต่อเนาะคิวซังเนาะ
นี่เหมือนเหมือนเจ้าอะไรไม่รู้อะครับ
ต้นคาเมเลียเหมือนกันลูก
คาเมเลีย
ดูสิต้นหอมหมื่นลี้ต้นนี้แบบโอ้โหอลังการมากต้นใหญ่มากเลยคิวซังเนาะ
หอมมาก พ่อครับแล้วหอมด้วยอ่ะ
ใช่หอมด้วยดู
นี่นี่นี่นก
นกใกล้ๆท่านผู้ชมดูบินไปนู่นละ
มันคือนก
ไม่กลัวคนเลย
มันคือนกอะไรครับ
นกกางเขนครับ
นกกางเขน
ใช่โอ้ยหอมเนาะ
หอมดีอ่ะ
หอมมากท่านผู้ชมบรรยากาศ นี่ ตอนนี้ดอกไม้คือบานเต็มที่เลยนะ พร้อมให้ทุกท่านมาเที่ยวชมกันนะ
และป้ายอันนี้มันคือหายไปเลยเหรอฮะ
อ๋อ เอาไปทำใหม่ไอ้คิดซัง เดี๋ยวก็จะเอามาติดใหม่อีกรอบนึง
พ่อครับเมื่อวันนู้นมีคนเหยียบดอกไม้ตรงเนี้ย
ใช่ แล้วเราก็ว่าไง
ให้เขาลงมาเพราะว่าเดี๋ยวเหยียบแล้วไม่ได้ชมแล้ว
ใช่นี่ ใช่ ถ้าคนเข้าไปเหยียบ แล้วคนข้างหลังเขาจะมาชมอะไรใช่ไหม
ครับ
นี่ฮะ บรรยากาศล่าสุดนะ ต้นไม้กำลังลงใหม่ด้วย แล้วก็อันเก่าก็เริ่มบานสวยเต็มที่เลยเนาะ มีโอกาสมาเที่ยวอย่าลืมแวะมาเที่ยวเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
ไปท่านผู้ชม เราไปชม
เดี๋ยวเราเลย
บรรยากาศขาฝั่งขาออกกันบ้างดีกว่า
เดี๋ยวเราวนออก
แล้วก็ไปปิดคลิปกันตรงที่แปลงดอกฟอกลบกันเนาะ ไปกันครับ
พ่อครับเดี๋ยวเรารีวิวแปลงบ๊วยได้
อ่าแวะแปลงบ๊วยหน่อยหนึ่งเนาะ
ครับ
อ่ะไปกันครับ
ไปครับ
อ่าท่านผู้ชมนี่ฮะตอนนี้เรากำลังขับรถออกมาถนนวนออกมาด้านนอกเลยคิวซังเนาะ
ครับ
ด้านหน้าของเรานี่คือต้นอะไรที่ซัง
ลูกท้อ
ลูกท้อหรือว่าลูกพีชนั่นเองนะฮะ ตอนนี้ห่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะคิวซังเนาะ
นี่ฮะ
เนี่ยห่อหมดแล้วนี่ท่านผู้ชมดูใกล้ๆเนี่ย นี่
อันนี้ห่อกำลังห่อถุงอยู่ฮะ
ใช่ครับเนี่ยที่ทำไมถึงบอกว่าทำไมถึงต้นไม่สูงเนี่ยฮะเวลาเขาห่อหรือว่าเก็บเกี่ยวมันจะได้ง่ายๆเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
นี่ทางด้านซ้ายมือของเราลูกแพร นี่ฝั่งนี้คิวซัง อ่านี่คือลูกแพรหรือว่าลูกสาลี่นั่นเองตอนนี้กำลังออกดอกแล้วเหมือนกันนี่ฮะดอกก็สวยเคยตั้งกระทู้ถามว่ามันคือดอกอะไรมีหลายท่านตอบมาถูกด้วยหลายท่านก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าคือดอกอะไรเนาะเราก็เฉลยให้ทราบแล้วมันคือดอกสาลี่ลูกแพรนั่นเองนะฮะ
ใช่ครับ เพราะพ่อครับกินได้ครับ
ครับ กินได้สาลี่ที่นี่กินได้
นี่
เป็นสายพันธุ์ที่เอาไว้ปลูกจำหน่ายนั่นเองเนาะคิดซังเนาะ
ครับ
เราก็ปลูกได้นะสาลี่นะ อ่ะ
พ่อครับทาง
ครับผม
มือทางขวามือของเราคืออะไรครับ
ขวามือของเรานี่คือต้นลินินฮะ
ต้นลิ้นหนึ่ง
ดอกสีม่วงนะฮะ
ครับ
มันคือต้นลินินนี่คิวซังไออีกแล้วท่านผู้ชม ช่วงนี้ ต้องดูแลสุขภาพดีๆห้ามป่วย
พ่อครับเมฆมาเยอะแล้ว
โอ้เมฆมาเยอะแยะวันนี้ไม่แน่อาจจะมีฝน นี่
นี่ครับต้นอันนี้เราตีพ่อครับจอดรถก่อนแล้ว
ไหน อ่าโอเคจอดรถก่อนจอดฝั่งไหนดีจอดฝั่งนี้เนาะ อ่ะจอดครับจอดจอดที่สั่งบอกว่าจอดรถก่อนนี่ต้นซากุระญี่ปุ่นก็ยังหลงเหลือให้เราได้ชมกันอยู่นะ คิวซังเดินอ้อมหลังเฉยเลยนี่มันคือต้นอะไรนะคิวซัง
ฮะ
นี่ต้นอะไรฮะ
คือต้นซากุระ
ซากุระนั่นเองนะถูกต้องนี่
ไต้หวัน
ใช่อันนี้ขนาด บรรยากาศยามเที่ยงนะเวลาแสงไม่มีปุ๊บโอ้โหเหมือนตอนเย็นเป๊ะ <laughs> บรรยากาศเนาะครับผม
พ่อครับ ต้นบ๊วยตัวนี้ลูกออกแล้ว
อ่าใช่ใช่นี่นี่นี่
นี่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 อยู่ข้างบนพ่อ
นี่อันนี้คือลูกบ๊วยนะคิวซังเนาะ
ลูกออกเยอะมาก
โอ้ใช่แปลงนี้ออกเยอะ
ต้นนี้ต้นนี้ทำไมเยอะเยอะกว่า
นี่นี่นี่ใช่หมดเลยเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยอันนี้คือบ๊วยหมดเลยว้าว
กินอันนี้ยังไม่สุก
ใช่ยังไม่สุกกินยังไม่ได้
กินยังไม่ได้เพราะว่าขม
ใช่ต้องรอต้องรออีกนิดนึง มันถึงจะกินได้นี่ฮะลูกลักษณะลูกบ๊วยจะเป็นแบบนี้ครับ
พ่อครับ ถ้าเราเรากัดไปนิดนึงคือขมมาก
<laughs> เปรี้ยวด้วยใช่ไหม
เปรี้ยวด้วยนะ
ใช่ใช่นี่บรรยากาศแปลงบ๊วยของเรานี่คือบรรยากาศแบบ ร่มรื่นมากท่านผู้ชม
อันนี้อันนี้คือถ่ายรูปได้
ใช่ครับน่าเอาเสื่อมาปูแล้วก็นอนอ่านหนังสือเล่นมากเลยตรงนี้เนี่ยโอ้โห
พ่อครับ นี่เหมือนอันนี้เขาทำไม ทำไมเขาเรียกแปลงบ๊วยเพราะว่าเหมือนนี่คืออุโมงค์แปลงบ๊วยไง
โอ้ใช่อุโมงค์ต้นไม้นั่นเองเนาะอุโมงค์ดึกดำบรรพ์เพราะว่าเนี่ยปลูกมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเนี่ย
อันนี้อันนี้นานมาก
ใช่นานมากๆเลยท่านผู้ชม ว้าวบรรยากาศดีเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
เนี่ยมุมถ่ายรูปสวยๆเก๋ๆกับบรรยากาศแบบวินเทจวินเทจหน่อยนี่โอ้โห
พ่อครับถ้าเราเดินตรงไปตรงนั้นคือที่มันปลูกไว้ตรงนั้นคือคือลูกไหน
เข้ากันมากเลย ลูกไหนแล้วก็ลูกพลัม สองอย่างเนี่ยดอกจะคล้ายๆกันเลยสีก็เหมือนกัน
เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมารีวิวลุงลุงเรือน
อ่ะได้ได้ได้เนาะนี่เดี๋ยวถ่ายรูปให้ท่านผู้ชมดูว่ารูปวินเทจวินเทจมุมนี้จะเป็นยังไงเนาะคิวซังเนาะอ่ะ
พ่อครับ
ฮะ
เดี๋ยวเราออกไปถ่ายไอ้กุหลาบหนู
อ๋อกุหลาบยังไม่ออกกำลังแต่งดอกอยู่น่าจะเดือนนู้นแหละกุมภาปลายกุมภามีมีเอมีนานู่นแหละถึงจะเริ่มสวย
กุหลาบหนูครับ
ไป เราออกไปที่แปลง อ่ากลางแจ้งดอกฟอกกบข้างหน้าดีกว่าไปกันครับ
ไปครับ
เฮ้ท่าน
พ่อครับ
ครับผม
ตอนนี้เรามาอยู่ที่สวนกลางแจ้งตอนนี้คือดอกฟักกบเยอะมาก
อ๋อ ว้าวสวยมากท่านผู้ชมดูสิ เขากำลังเบ่งบานแล้วก็ที่กำลังจะออกมาใหม่ๆ เยอะด้วยเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
ดูฮะมาเที่ยวช่วงนี้อยู่ในดงดอกไม้เขาบอกว่าต้นดอกชนิดนี้มีพิษต่อหัวใจอิคิวซัง
พ่อครับ
ดังนั้น ถ้าเป็นคนสมัยก่อนเขาชอบเอาไปเป็นยาพิษหรือว่าการวางยากัน
พ่อครับ
ครับผม
อันนี้คือมีพิษอยู่ข้างใน
ใช่มันเป็นดอกไม้ที่สวยงามแฝงเขาเรียกว่าเป็นดอกไม้มีพิษในตัวแต่ว่าไม่ใช่ว่าจับโดนหรือว่าอ่า
แต่
อ่ายังไงอะ ถ่ายรูปด้วยแล้วจะเกิดพิษหรือว่าเกิดอะไรไม่ใช่นะครับคือต้องเอาเขาอะไปกินก่อนมันถึงจะเป็นพิษได้ดังนั้นถ้ามันยังไม่เข้าปากของเราเราสามารถถ่ายรูปเล่นกับเขาเนี้ยได้แล้วก็
มีน้ำหวานอยู่ข้างในไม่ใช่เหรอ
สวยงาม ใช่น้ำหวานจะอยู่ข้างในมดหรือว่าแมลงอะไรก็จะเข้าไปกินน้ำหวานเขาได้ปกตินั่นแหละอิคิวซังแต่เพียงแค่ต้นของเขาดอกของเขาอ่ะมันมีพิษแค่นั้นเองอิคิวซังเลยทำให้ หลายๆคนเขาก็เตือนบอกว่าเวลาอยู่ใกล้ดอกอันนี้ก็ระวังด้วยนะอ่าใช่ครับต้องระวัง ถ้าให้ดีไม่โดนเขาจะดีที่สุด
พ่อครับ ใครเตือนครับเมื่อวาน
ใครเตือนเหรอพี่ๆแฟนเพจของเราบอกเตือนเองบอกว่าอ่าเวลามาถ่ายคลิปใกล้ๆเนี่ยระวังด้วยนะอธิบายให้คิวซังด้วยว่าต้นเนี่ยมันมีพิษอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่ว่าเป็นดอกไม้มีพิษที่สวยงามมากเนาะคิวซังเนาะ
มีพิษและสูงด้วย
ใช่ครับแน่มันเป็นพิษ เฉพาะตอนที่เรากินเท่านั้นนะฮะ
ถ้าเรากิน
เราจะสัมผัสเขาแบบนี้เราจะจับจะลูบเขาอย่างเงี้ยไม่เป็นไรนะ
พอเผื่อ
ครับ
แต่ถ้าเราไม่เห็นเราเรากินเข้าไปอ่ะ
ถ้าเรากินเข้าไปก็อาจจะมีผลต่อ เอ่อ ระบบหัวใจก็เป็นได้นะอิคิวซัง
ก็คือเป็นระบบหัวใจคืออะไร
ใช่ครับ ระบบหัวใจคือหัวใจเราต้องมีอาการผิดปกติไงอิคิวซัง
ก็คือ
ทำให้หัวใจวายตายได้
ลูกอะไร
<laughs> นี่แหละ นี่ ดูสิท่านผู้ชม
โอ้สวย
สวยเนาะ
พ่อครับนี่นี่ดอกช่อนี้ใหญ่
โอ้โห ช่อนี้คือดอกเนี่ย เป็นพวงเลยจากเล็กๆนะ แล้วมันก็ โตขึ้นโตขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นอะสูงเลยหัวอิคิวซังแล้วเนี่ย เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนนะ บางต้น หนึ่งร้อยหกสิบ เซนก็เป็นได้เนี่ย โอ้โห
พ่อครับ
ครับผม
เรายังเตะไม่ได้เลยเนี่ย
ใช่ กลัวอย่างเดียว อย่าเจอพายุฤดูร้อนก็พอ ถ้าเจอพายุฤดูร้อนนะ นี่นี่ดูสิ
ดอกฟักกบของของเราเนี่ย
ใช่
หายหมดเลย
กลัวมันล้ม กลัวมันหักนะอิคิวซัง
ลูก
ถ้ามันเจอฝน
ก็คือลูกคือแบบกลัวมันดอกร่วงแล้วก็ให้มันล้มแบบเนี้ย
โอ้ใช่ ใช่ ถ้ามันล้มอย่างเงี้ยเสียหายหมดเลย ความสวยงามมันก็จะลดไป เพราะว่า อีคิวจะต้องมาถ่ายรูปช่วงปอยสั่งลองด้วยนะอิคิวซังเนาะ เนื่องจากว่าอิคิวซังจะบวชช่วงเดือนมีนานะครับ ก็คือเดือนหน้าเนาะอิคิวซังเนาะ วันที่เท่าไหร่นะครับ
ขอ มันเป็นที่ยี่เป็นที่ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปดครับ
ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด เดือนอะไรครับ
มีนาคมครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะ
ครับ
ช่วงเดือนมีนานั่นเองนะ ดังนั้น ใครที่ อยากจะมาร่วมงานอิคิวซังกราบเรียนเชิญเลยเนาะอิคิวซังเนาะ สามารถมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอา
มาร่วมงานอิคิวซังได้
เดี๋ยวเราเอาป้ายเดี๋ยวเราเอา อะไรซองเราไปให้
อ่า ซองอาจจะเป็นพี่ๆที่อยู่ทางไกลก็จะเป็นเรียนเชิญแบบการ์ดแบบอิเล็กทรอนิกส์เอาเนาะอิคิวซังเนาะ
พ่อครับ
ครับ
ลูกขออย่างเดียวคืออย่าอย่าให้มันมีพายุแล้วกัน
ใช่ ตกก็ตกเฉยๆเนาะ
ตอนนี้คือ
อย่าให้มันมีพายุก็พอเนาะ
พ่อครับตอนนี้คือเมฆมาแล้ว
ฮะ ใช่ เมฆก้อนย้ายใหญ่ดำดำเนาะอิคิวซังเนาะ นี่ฮะ บรรยากาศล่าสุดเนาะ งานอิคิวซัง งานบวชอิคิวซังปอยสั่งลองจะมี อ่า ช่วงในเดือนมีนาคมนะครับ วันที่ ยี่สิบหก มีนาถึงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กราบเรียนเชิญ พี่ๆ เอฟ ซี แฟนเพจทุกท่านเนาะ
ครับ
ร่วมงานนะฮะ มาชิมอาหารชนเผ่านะฮะ มาชิมอาหาร อ่าที่ซุ้มสั่งลองอิคิวซัง
ลูกลูก มีสิบสองเมนู
อ๋อ อิคิวซังจะต้องได้กิน อ่า อาหารวันแรก แล้วก็วัน อ่า ก่อนบวชเนี่ย
พ่อครับ
สิบสอง
มี
อย่างกันเลยทีเดียวนะ
เมนูอะ
ใช่ เมนูอะไรบ้าง เดี๋ยวยายอิคิวซังเป็นคนจัดการให้นะ
ก็คือจะมี
บรรยากาศงานจะเป็นยังไง
เนี่ย
สนุกแค่ไหน
ลูกชอบ ลูกชอบอะไรที่สุดก็คือไม้ค้ำ
ชอบไหมครับ โอ้ ชอบไม้ค้ำที่สุดนะ อิคิวซัง
ก็คืออร่อยมาก
โอ้ย เมื่อกี้ก็ยังกินอยู่ใช่ไหม ไม้ค้ำอิคิวซัง อิคิวซังชอบกินนะ ดูบรรยากาศล่าสุดในตอนนี้ ใครอยากจะมาเที่ยวชมงานก็ อย่าลืมนะ
ทักมาครับ
เนาะ มาร่วมงานได้
ทักมาที่เพจ
มาถึงปุ๊บก็บอกว่าเป็น อ่า แฟนเพจอิคิวซังนะฮะ พี่ๆที่ซุ้มอิคิวซังก็จะเชิญเข้าไปหาตัวอิคิวซัง แล้วก็ไปรับพรจากอิคิวซัง รับพรจากอิคิวซังเสร็จก็ออกมานั่งทานอาหาร อ่าถ้ามาช่วงกลางวันก็เป็นอาหารกลางวัน
อย่างอร่อย
ก็คือมีทานตลอดมาถึงตอนไหนก็ได้กินตลอดนั่นแหละอิคคิวซัง รับรองว่า
มีสิบสองเมนูครับไม่หมดครับ
ใช่ครับขอแค่เดินมาหาเราเดี๋ยวเราจัดให้นะ อยู่ที่ว่าวันที่มาจะได้ อ่าชิมเมนูอะไรครับผม
พ่อครับ อืมอ่าตีบวชกี่
บวชเป็นสั่งรองเนี่ยสามวัน
อ่า
หลังจากนั้น
สองสองวันสามคืน
สองคืนสามวัน
สองสองคืนสามวัน
ก็สามคืนสามวันนั่นแหละตั้งแต่คืนยี่สิบห้าแล้วอิคคิวซังยี่สิบห้านี่อิคคิวซังก็ต้องมานอนซุ้มละไปโกนหัวอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็มานอนซุ้มละยี่สิบหกเนี่ยเป็นวันอ่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ วันขามสั่งก็คือขามสั่งรองก็คือสั่งรองจะต้องแต่งตัวแต่งชุดสั่งรองให้เป็น เทวดาน้อยละนะฮะหลังจากนั้นเขาก็จะเป็นสางนะฮะสางหรือว่าสาง แล้วก็ ร้องรำทำเพลงเฉลิมฉลองกัน
แล้วก็พอพอ อ่าทำทำสังรองเสร็จแล้วไปบวชเป็น
แล้วก็บวชเป็นเณรนะฮะอย่างน้อยเจ็ดวัน
เณร เจ็ด นอน นอนวัดเจ็ดวัน
นอนวันเจ็ดวันอิคคิวซังก็ต้องนอนคนเดียว
ต้องต้องถ้าตื่นเช้ามาต้อง
ไปบิณฑบาต
มาใส่บาตร
บิณฑบาต
บิณฑบาต
ใช่ใครอยากจะมาใส่บาตรหรือว่ามา อารอรับบาตรจากอิคคิวซังก็ เช้าวันที่ยี่สิบเก้าอิคคิวซังก็จะเริ่มบิณฑบาตตอนเช้ายามเช้านะ
วันที่ คือทุกวันเลยครับ
ใช่ทุกวันเลยตอนที่เป็นเณรอิคคิวซังจะต้องปฏิบัติกิจของสงฆ์ทุกอย่างเลย
ก็คือต้องต้องทำตามสงฆ์
ตื่นเช้า ใช่ตื่นแต่เช้าตีห้าเพื่อจะมาทำวัดเช้าทำวัดเช้าเสร็จ เปลี่ยนผ้าถ่ายผ้าเสร็จก็แต่งตัวเป็นสามเณรถือบาตรแล้วก็ตามตุ๊ปี้ออกบิณฑบาตยามเช้าอยู่ที่ว่าแต่ละวันจะไปบ้านไหนเขาก็จะไปบอกบุญไว้ว่าวันนี้เณรน้อยจะมาบิณฑบาตนะอย่างเงี้ย ชาวบ้านก็จะเตรียมข้าวสารอาหารแห้งอาหารปรุงสุกแล้วก็ มาใส่บาตรอิคคิวซัง
แล้วแล้วพ่ออะแล้วตาตา
ยามเช้ากัน พ่อก็จะเป็นเด็กวัดตามอิคคิวซังไป
ตาเราตา ตาไอคิวอะฮะ
ใช่กับตาอิคคิวซังด้วยนี่
สองคน
ครับเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศยามเช้าแล้วก็บรรยากาศตอนที่อิคคิวซังเป็นเณรมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันด้วยเนาะอิคคิวซังเนาะ
แล้ว
อ่ะ คลิปจะยาวละอิคคิวซังถามเยอะเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเล่าพิธีการคร่าวๆให้ท่านผู้ชมได้ชมกันดีกว่าเนาะว่า
ครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างเราต้องเตรียมอะไรบ้างเนาะอิคคิวซังเนาะ
เดี๋ยวถ้าวันของจริงเราตีถ่ายให้ดูเลย
ใช่เดี๋ยววันจริงก็จะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมด้วยแบบเรียลไทม์ใน
ขอขอให้มา
แฟนเพจ Facebook เลยนะฮะ
พ่อครับขอให้มาเยอะๆ
ครับ ใช่ครับเดี๋ยวเราจะไลฟ์สดให้ท่านผู้ชมได้ดูด้วยเป็นช่วงๆบางช่วงที่เป็นเพลงลิขสิทธิ์อะไรพวกนี้เราก็จะเป็นไลฟ์สดแทน แล้วก็ท่านผู้ชมก็จะได้ชมบรรยากาศสดๆกันด้วยเนาะ
พ่อครับ
ครับผม
แล้วแล้วเวลา อ่าช่วงบ่ายหรือสั่งลองที่ทำอะไรบ้าง
โอ้มีพิธีการเยอะมากมีเรียกขวัญมี หลายอย่างเลยคิวซังเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศแต่ละช่วงแต่ละเวลาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะ
ครับ
อ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน
ขอให้ปิดคลิปก่อนครับ
เนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าเราจะไปทำอะไรยังไงที่ไหนก็รอติดตามรับชมได้เร็วๆนี้อย่าลืมเลยนะครับที่คิวซัง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ซังด้วยนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้คิวซังและพ่อคิวซังในการออกมาเก็บบรรยากาศแบบนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ไม่สูงครับ
ไม่สูงค่ะ